มีนี้10ใบมีนี้10ใบ ไปอย่างละ10ใบสุดท้าย ซื้ออันล่างด้วย เดี๋ยวนะอันล่างอะไรเหรอ อุ้ย หุย ได้สีทอง2อัน <laughs> ได้ชุดสีทอง2อันอีกแล้วว่ะ ไม่งั้นปล่อยไป ปล่อยตามเวรตามกรรม อุ้ยได้สีทองอีกแล้ว อันนี้เป็นคอสตูมนะคอสตูมสีทองอุ้ยอันนี้ก็ทอง อุ้ยอันนี้พุ่งขึ้นฟ้า สีทอง โอ้ <laughs> พยาบาลไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ สีทองมาอีกปะ โอ้ม่วงอันเดียวเอง เขย่าเฉยๆแต่ว่าไม่พุ่ง สีม่วง ได้กล่อง สุ่มอีก94ครั้ง สีทองเหอะ ไม่ได้ใช้ก็ยังดี เออ <laughs> สีทองมาอีกแล้วเว้ย สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด สีทองมาอีกแล้ว สีทองไม่เขย่าเลยวะ ถ้าสีทองเขย่าแล้วพุ่งเนี่ย สุดยอดเลยนะ โหนกฮูกว่ะ นกฮูกผมคงไม่ได้ใช้อะ มันทำอะไรได้บ้าง ย่อยได้ไหม เอาไปย่อย เอานกฮูกไปย่อย สีม่วงอันเดียว สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สีม่วง ถ้าพุ่งได้สีทองก็ยังดี ผมอยากได้ตัวนั้นว่า ไอตัวผู้หญิงอะ ไม่มาวะ สีทองเหอะ โหสีทองมาแค่2ทีเองเหรอวะ ผมว่าน่าจะมาแค่2ทีนะเนี่ย80รอบอะ80ตั๋วดิ เฮ้ยมาแล้วเนี่ยตัวนี้แหละผมอยากได้ แจ๋วเลย แต่ไม่มีไอ้ EXP สัตว์เลี้ยงแล้วดิ จะเอาไปอีโว โอ้โห ขาว ขาวจั๊ว ได้สีม่วงมาอันหนึ่ง โอเคได้สัตว์ที่ต้องการแล้วว่ะ จัดไปให้ครบครับ วาคิรี่เหรอ ตัวผู้หญิงที่อยากได้ น่าจะใช่ครับพี่มังกี้ มัน เหมาะกับคาวอ่ะ ผมไปส่องเอ้ย สีม่วงเอ้ย สีม่วงเอ้ย สีทอง2อันเลย <laughs> สีทอง2อันเลย โห สีทองไม่เขย่าสักบานเลย เอ้ย แต่ได้2อันก็ work ละ มันอย่างนั้น โอ้โห นกฮูกอีกแล้วซ้ำว่ะ อุ้ย ตัวนี้มัน off อะไรอ่ะ โอ้ได้ MDEF กับต้านคี ไม่ได้ใช้เหมือนเดิม ผมจะเอาไป EVO อ่ะ ผมจะเอาไป EVO ไอตัวผู้หญิงเมื่อกี้ โห ไม่มีสีเลย ได้แค่ตัวเดียวเองว่ะ สีทองไม่มาแล้วว่ะ ถ้าสีทองมายัง โห ม่วง5บาน ชุด อันนี้ชุด โห ไม่มีชุดสีทองเลยอ่ะ ผมอยากได้เซตสีทองบ้างอ่ะ เซตสีทองยังไม่ครบเลย โห เสียขาวก็3บานแล้วอ่ะ โอเค จบ เวลจะได้ตัน พอเวลตันปุ๊บต่อไปเราก็ต้องมาหาไอ้นี่แหละเอ้ย โอ้โห สีทองมาแล้วว่ะ สีทองมาอีกแล้วได้ปล่อยอีกแล้วดูทรงไปพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปโอ้โหถ้ามันพุ่งขึ้นไปนี่ จบเลย โอ้ยดอกไม้อันนี้ปล่อยไหม เอามาปล่อย นี่ต้องเก็บไหมมันต้องเก็บไหมครับตัวนี้ ไม่งั้นปล่อยไป ปล่อยตามเวรตามกรรม อุ้ยได้สีทองอีกแล้ว อันนี้เป็น costume นะ costume สีทองอุ้ยอันนี้ก็ทอง อุ้ยอันนี้พุ่งขึ้นฟ้า หมวกว่ะได้หมวกกับอะไรอุ้ยหมวกกับชุด อุ้ยสวย สวยเลยอย่างเงี้ย เกินไป ทองอีกไหม ไม่ข้ามนะเราจะไม่ข้ามนะเราจะไม่ขัดดวง ทองอีกเหอะปุ๊บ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 ไม่มีเลยรอบนี้ ไปซะ โหถ้าม่วงมาเยอะๆก็ยังดีนะเผื่อแบบจะได้นี่บ้างนะ ลองไปดูขั้นสุดมันครับอ๋อโอเคครับดวงดีเกินนะ <laughs> ให้ผมได้บ้างให้ผมได้บ้างนะ ให้ผมได้แบบ ได้ดวงดีกับเขาบ้าง วันนี้สีม่วงมาเยอะนะเฮ้ยอันนี้ม่วงมันเด้งเหรอ เมื่อกี้มันเป็นประตูม่วงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันเด้งขึ้นไปมันก็ต้องเป็นสีทองดิวะ แหมหลอกกันได้ มีนี้10ใบมีนี้10ใบ ไปอย่างละ10ใบสุดท้าย ซื้ออันล่างด้วย เดี๋ยวนะอันล่างอะไรเหรอ อุ้ย หุย ได้สีทอง2อัน <laughs> ได้ชุดสีทอง2อันอีกแล้วว่ะ อะไรวะ เกินไป เฮ้ยเขย่าด้วย มันเขย่าทำไมอ่ะมันจะเขย่าทำไมวะ <laughs> เลเวล7เองเหรอเล่นมากี่วันแล้วเนี่ยเฮ้ยผมก็เล่นตั้งแต่วันที่13นะเอ้ย11นะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันเลเวลแค่นี้อุ้ยได้รองเท้าแล้วผมอยากได้รองเท้าพอดีเลย ผมได้รองเท้าแล้วเอ้ยผมมีแล้วรองเท้าอ่ะ เอ้ยกางเกงว่ะ เออดีอยู่ได้กางเกงครับ ผมเพิ่งเลเวล7เองอะ ทำยังไงผมถึงจะเลเวลเยอะๆอะโอ้โหสัตว์เลี้ยงแม่งขี้หมามาก ดวงเกิน <laughs> เออได้2ทองเลยครับไม่ได้จิ้งจอกมาอีกแล้ว มันได้การันตีอ๋อไม่ใช่ว่ะอีก16ครั้งนี่ว่ะผมนึกว่ามันได้การันตีด้วย แบบการันตีเปอร์เซ็นต์ออก